เลสเตอร์ซิตี้หน่อย โอ้โห เจ้าของทีมเป็นคนไทย
อืม
happy เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ยินดีด้วย
ก็คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จแล้วนะครับ บุกไปเอาชนะเปรสตัน นอร์ทเอนด์ สามศูนย์ นะครับ พวกเขามี เก้าสิบเจ็ด คะแนน ทิ้งห่างอิปสวิชทาวน์ เจ็ด แต้มเต็ม อิปสวิชถ้าชนะอีก สอง เกมที่เหลือก็จะมีแค่ เก้าสิบหก คะแนน ไม่เพียงพอต่อการจะแย่งแชมป์เลสเตอร์ ส่วนลีดส์เองอันดับ สอง มี เก้าสิบ คะแนน เหลือแข่งอีกแค่ หนึ่ง เกม นั่นหมายความว่าชนะก็เป็น เก้าสิบสาม ก็ไม่ทันเลสเตอร์อยู่ดีนะครับ ก็เป็นแชมป์ไปได้สำเร็จนะครับ
อืม
เลสเตอร์เหลือหนึ่งเกมนะ เจอกับ Blackburn Rovers ก็ถ้าชนะก็พยายามแหละ จะชนะให้ได้เพื่อจะเป็นทีมแรกนะครับ ที่เลื่อนชั้นโดยคว้าอย่างน้อย หนึ่งร้อย แต้มเป็นหนที่สอง เคยทำได้มาแล้วนะครับ
อืม
ในซีซั่น สองพันสิบสาม
ครับ
ครับผม
นี่การันตีการคว้าแชมป์ลีกรองน่าจะเยอะสุดหรือมั้ง
เยอะสุดนะก็เป็นสมัยที่
ใช่ไหม
แปด นะครับ
เนาะ
ของอังกฤษ เคยคว้าแชมป์มาแล้วในปี
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ปี สามสิบเจ็ด ปี ห้าสิบสี่ ปี ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ และฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ล่าสุดก่อนอันนี้นะครับผม
อ่าครับ
นะก็เป็น สีสันที่เรานำมาฝากกันหลังเกมนะครับภาพบรรยากาศ
โอ้โห เอ่อตอนนั้น ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เป็นเสร็จแล้วขึ้นมาเขาอยู่อยู่ฤดูกาลหนึ่งก่อนนะ
อ่ะ
แล้วค่อยเป็นแชมป์
อืม
ในฤดูกาลถัดไป
ใช่ ยุคพวกอะไรเอโวนัลโด อูยัว เจมี่วาร์ดี้ เดวิด นูเจน
อืม อืม
พวกนั้นอะที่สมัยสมัยนั้นนะ
ใช่ใช่
แดนนี่ดริงวอเตอร์ ที่ย้ายมาเชลซีแล้วเราไม่เปรี้ยงไง
อ่า โอ้โหใครกันริยัตมาเรสใช่ไหม
ใช่ พอลคอนเชสกี้
เออไอ้กองเต้ใช่ตัวดีตัวดี
อ่ากองเต้ ชไมเคิล นะ
ใช่ใช่
พวกนั้นน่ะ หลายๆคนสุดยอดนะ แม็กไกวร์ อ๋อ ที่หลังเอา
เออใช่ใช่แต่ว่าแม็กควายก็มาในช่วง ช่วงที่
แชมป์เอฟเอคัพครั้งแรก
ช่วงที่หลอกให้เราดีใจ แล้วก็ไปแล้วก็เออแล้วไปขาย
เวสมอร์แกนไง เวสมอร์แกนไง กับทีม
โอ้แล้วขายมาโอ้ยตอนนั้นเออ
โรเบิร์ตฮูดนะ อ่า โรเบิร์ตฮูด
ไอ้ไอ้
ดิงวอเตอร์
ไบดีมอเตอร์พูดไปแล้ว
อูยัว
เออไอ้กองหน้าญี่ปุ่นกองหน้าญี่ปุ่นชื่ออะไรนะ
นูเจน ชินจิโอกาซากิ
เออโอกาซากิ เออคริสเตียนฟุกเออมาเนี่ย
คริสเตียนฟุก เออ
โอ้โห
เออ
ไล่หมดทีมก็
นั่นก็ตัวจริงอ่ะนี่พวกบรรดา
คือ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 ตอนนั้นเนี่ย ต้องต้องยอมรับว่า
เออ
คือ มันเป็นทีมที่แหมพอเป็นเจ้าของเป็นคนไทยเนาะแล้วก็
กระแสดี
เอาเป็นว่าคนอังกฤษตอนแรกเขาก็แอนตี้อ่ะ
ครับ
แต่แต่สุดท้ายเขายอมรับอ่ะเพราะว่าไปแล้วไปทำจริง
ก็ ต้องบอกว่าพอหลังจบเกมเนี่ย นักฟุตบอลก็เข้ามากอด เข้ามายกคุณอายวัฒน์เนี่ย ยกอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็คืออาภาพก็คือ
โยนบกโยนบกใช่ไหมอ่า
โยนบก เงี้ยแล้วก็สามสี่รอบ รอบห้ารอบหกไม่ไหวแล้ว
แล้วเราจะไม่พูดถึงชื่อเจมี่วาร์ดี้นะ
พูดพูด
วาร์ดี้เออวาร์ดี้นี่ก็โอ้โหอยู่ยาวเลยนะ
เออ
แต่ก่อนเขามีอาชีพเป็นอะไรนะเจมี่วาร์ดี้เขามีอาชีพที่ เออทำอาชีพก่อสร้างก่อสร้างเลยแล้วก็มาคัดตัวมาคัดตัวเหมือนงานวอลเลย์บอลเมื่อกี้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
เออเขาเรียกเป็นงาน trial day อะเขาเข้ามาคัด แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ถูกดึงเข้าระบบของนักเตะอาชีพนะ
ครับผม
อือ
ก็หลังเกมนี้วาร์ดี้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันพี่เจ
ครับ
เขาบอกว่าการเลื่อนชั้นเนี่ยมีค่ามากสำหรับเขาแล้วก็ทีมนะครับ เกมนัดนี้ที่เจอกับเปรสตันเนี่ยเป็นเกมที่ยากมากๆ เลสเตอร์ก็ทำได้นะครับ ปิดจ็อบได้และเป็นแชมป์ก็ยังไม่ขอคิดเรื่องการแขวนสตั๊ดนะครับ ขาทั้งสองข้างเนี่ยยังฟิตอยู่ แล้วก็ยังดูแลตัวเองดีมากๆ แล้วมาดูกันว่าจากเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นในฤดูกาลหน้านะครับผม
อืม
เป็นตำนานของสโมสรนะ อย่างแท้ทรูเลย
ใช่
เจมี่วาร์ดี้นะ สุดยอด
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะเล่นเต็มเกมได้ไหม
โอ้โห
ไอ้ช่วงเกมสำคัญล่าสุดเนี่ยอย่างเกมกับกับเวสต์บรอมเนี่ยก็ลงเกือบเต็มเกมแล้วก็ยิงประตูใช่และยังคงมี
ยิงตลอด เออ
สกอร์นะติดไม้ติดมือในทุกฤดูกาลเป็นหลักสิบลูกนะครับ
ใช่ ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ